www S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกูกูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มาพบมาเจอกับท่านเป็นประจำในช่อง YouTube ช่องนี้ ตำนานพุทธคุณ เมื่อพบมาเจอกันแล้วผมก็มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังจากหลวงปู่หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ผู้รู้เวทวิทยาอาคม ทำการปลกปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก่อกำเนิดเกิดพลังอิทธิคุณ ท่านนำไปบูชาด้วยความเคารพเลื่อมใสสักการะย่อมจะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความสุขความเจริญความสมหวังความร่ำรวยได้อย่างแน่แท้ที่สุดครับสำหรับวัตถุมงคลในคลิปนี้ผมนำเสนอตะกรุดสุดขลัง เป็นตะกรุดทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ ถูกอกถูกใจกันครับ ตะกรุดเมตตามหาเสน่ห์ที่ว่านี้ชื่อว่าตะกรุดเทพลำลึกของหลวงพ่อทรงฉันทโสภีหรือว่าพระครูสุภัทรธรรมโสพล ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดศาลาดินจังหวัดอ่างทอง หลวงพ่อทรงนี่ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีเวทวิทยาอาคม มีดวงจิตที่บริสุทธิ์สะอาดมีพลังพุทธาคมสูง เหตุก็เพราะว่าท่านเป็นศิษย์สืบสายวิชาจาก ครูบาอาจารย์สำนักตักขศิลา3สำนักคือสำนักวัดหนองโพสำนักวัดโบสถ์แล้วก็สำนักวัดหัวเขา ท่านสร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายรุ่นด้วยกันที่ประสบการณ์เยอะแยะก็เหรียญเต่ามหาลาภ พระเครื่องของหลวงพ่อทรงมีพุทธคุณสูง ทั้งทางด้านโชคลาภเมตตาค้าขาย อยู่ยงคงกระพันและเจริญก้าวหน้า วัตถุมงคลที่นำเสนอในคลิปนี้ก็คือตะกรุด เทพลำลึกนั้นท่านจัดสร้างในชุดวัตถุมงคลพุทธคุณ 83 คือสร้างเพื่อฉลองอายุ 83 ปีของหลวงพ่อทรง แล้วก็หาปัจจัยซ่อมแซมเสนาสนะของวัดใกล้ ซ่อมแซมเสนาสนะของวัดศาลาดินในขณะนั้นนะครับ ตะกรุดเทพลำลึกนี่เป็นสุดยอดด้านมหาเสน่ห์ แห่งวัดศาลาดิน สร้างเป็นเนื้อตะกั่วลงถมตัดมุมทั้ง4มุม แล้วก็ต่อโค้ดคำว่าศาลาดินแล้วก็เลข1เอาไว้เลข1เนี่ยเป็นเลข1อาราบิกนะครับจัดสร้างจำนวน 1,316 ดอก มีขนาดความยาวตะกรุดประมาณ 2.5 นิ้วมาว่ากันถึงพระยันเทพลำลึกซะหน่อยในตำรับตำรามหายันกล่าวเอาไว้ว่า เป็นพระยันชั้นสูงของโบราณ ที่ ควบคู่กับพระยันเทพรัญจวน เทพลำลึกเทพรัญจวนปั่นป่วนจิตให้มีฤทธิ์เพียงใดก็ไม่สู้ มีอิทธิคุณในด้านมหาเสน่ห์มหานิยมอย่างสูง เป็นที่ระลึกลำพึงคะนึงหาแก่คนทั้งหลาย ให้เขารักลุ่มหลงระลึกนึกถึงตลอดเวลา มีคุณานุภาพมากมายสุดจะพรรณนา ทั้งเรียกลาภเรียกคนมีคุณใช้ได้108ประการ เป็นที่นิยมนับถือกันมากอ้าว ก่อนอื่นก็เอาพระคาถา มนเทพลำลึกไปก่อนนะ พระคาถามนเทพลำลึกสำหรับใช้อาราธนากับตะกรุดเทพลำลึก ของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนั้น ท่านให้ท่องให้ภาวนาว่า โอมณรัญจวนปั่นป่วนจิต โอมโมรัญจวนปั่นป่วนใจ โอมเทพลำลึกมหาเทพลำลึก กูจะมาลำลึกนึกถึงชื่ออ้าวนึกถึงชื่อใครล่ะครับก็ระลึกนึกไปบอกไปกล่าวไปรู้ชื่อ จะชื่อจริงชื่อเล่นได้หมดรู้นามสกุลยิ่งดีใหญ่ โอมเทพลำลึก มหาลำลึกกูจะมาลำลึกนึกถึงชื่อ ก็มาลืมแท่นที่นอน กูจะมาลำลึกนึกถึงช้างก็มาลืมงากูจะมาลำลึกนึกถึงปลา ก็มาลืมนางแม่สาคร นางโขนละครก็มาลืมผลัดหน้า โอมลำลึกมหาลำลึก อกมึงก็ร้อนคือดั่งเพลิงไหม้มึงมิเห็นหน้ากูอยู่เรือนมิได้ย่อมร้องไห้มาหากูไซ ป่วนจิตป่วนใจสวาหะ นี่พระคาถากำกับตะกรุดเทพลำลึกของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนะครับ ผมสรุป ถึงคุณวิเศษตะกรุดเทพลำลึกให้ท่านฟังอีกสักรอบหนึ่งคือเป็นตะกรุดเอาง่ายๆแล้วกันนะตะกรุดด้านมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหารักเมตตามหาหลงอ่ะ เป็นที่ระลึกนึกถึงเขาบอกว่าแม้แต่เทพยังระลึกนึกถึง ทีนี้คนธรรมดาก็เล็กน้อยมากนะคนธรรมดานี่เรียกได้ว่า มิอาจจะต้านทานได้ว่ากันอย่างนั้น คือหลวงพ่อทรงท่านสร้างตะกรุดเสน่ห์เนี่ยที่ขึ้นชื่อก็ตะกรุดเทพรัญจวนที่เป็นทางการก็สร้างรุ่นเดียวแล้วครับเทพรัญจวนแล้วก็มาสร้างเทพลำลึก ทั้งตะกรุดเทพรัญจวนกับเทพลำลึกของหลวงพ่อทรงเนี่ยโอ้โหมีอิทธิคุณสูงส่งมากเชื่อไหมตะกรุดเทพรัญจวนเนี่ยที่ผมไม่มีสักดอกเลยนะไม่เหลือเลยสักดอกหนึ่งเข้าใจว่าเก็บตอนแรกเก็บไว้5ดอกนะแล้วก็มีลูกศิษย์ท่านมาขอแบ่งขอปันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เจอเลยผมหาไม่เจอสักดอกหนึ่งอาจจะมีหลงเหลืออยู่สักดอกสองดอกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นตะกรุดเทพรำลึกเนี่ยมีคุณวิเศษเหมือนกันทุกประการกับตะกรุดเทพรันจวนนะคุณวิเศษที่ว่าคือคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เขาโกรธเขาเกลียดเราเขาไม่รักเราเขาบึ้งตึงกับเราให้ใจแข็งสักเท่าไหร่เห็นหน้าเราเป็นอยู่ไม่ได้เหมือนอย่างที่เขาบอกในคำพรรณนา พระคาถาประจำตะกรุดแล้วครับว่าเห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้เนี่ยร้องไห้มาหากูอ้าวถ้าอย่างนั้นผมแต่งเป็นกรมอบถวายหลวงพ่อทรงแล้วก็แต่งเป็นกรเพื่อเชิดชูตะกรุดเทพรำลึกอีก บทกลอนเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเจนถึงคุณวิเศษตะกรุดเทพรำลึกว่า แม้แต่เทพยังระลึกนึกถึงหน้าแม้เทวัญบนชั้นฟ้าก็รักหลง มาคิดชอบมาหลงไหลใจพะวง ทิพวิมานที่เคยทรงก็หลงลืม ถึงเป็นช้างตัวกล้ามีงางาม มาหลงตามลืมงาเจ้าข้าเอ๋ย ถึงสาวรุ่นมุ่นมวยผมคมสำรวย ลืมหยิบฉวยหวีและแป้งลืมแต่งตัว เทพรำลึกมานึกถึงจึงมาหา อยากเห็นหน้าคลอเคลียเป็นเมียผัว ยอดพระยันศักดิ์สิทธิ์มีติดตัว ถึงรูปชั่วเขาก็มองเป็นทองคำนี่เป็นไง กลอนของชาติ ราชครู สัมผัสนิดหน่อยแต่ถ้าว่าอร่อยเหลือใจ <laughs> ก็ขนาดช้างยังลืมงาละครับถึงเป็นช้างตัวกล้ามีงางามมาหลงตามลืมงาเจ้าข้าเอ๋ยนี่มนเทพรำลึก สาวๆมาตามสิลืมแต่งเนื้อแต่งตัวถึงสาวรุ่นมุ่นมวยผมคมสำรวย ลืมหยิบฉวยหวีและแป้งลืมแต่งตัวเลยทีเดียว ตะกรุดเทพรำลึกหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินสร้างเป็นเนื้อตะกั่วย้ำให้ท่านฟังอีกสักรอบหนึ่ง เนื้อตะกั่วเนี่ยลงพระยันเทพรำลึกตะกั่วลงถมนะไอ้คำว่าตะกั่วลงถมเนี่ยหมายความว่าเป็นตะกั่วที่ ลบถมคือตะกั่วเนี่ยนะครับเวลาจะใช้มาทำตะกรุดมารีดเป็นตะกรุดในสำนักหลวงพ่อทรงแล้วก็สำนักที่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เรื่อยเนี่ยก็จะใช้แผ่นตะกั่วครูบาอาจารย์ลงพยัญตะกั่วเก่าๆเป็นตะกรุดเก่าเป็นอะไรไม่ได้ทั้งนั้นไม่รังเกียจเลยนะแล้วก็เอามาหลอมนะเอามาหลอมแล้วก็ลงถมลงถม ลงถม หลอมหลอมเข้าแล้วก็บางทีเป็นแผ่นหนาๆก็เอาค้อนทุบนี่เอาค้อนทุบให้บางบางบางทุบไปทุบมาเหมือน เหมือนทำขนมตุบตับอ่ะ ใครนึกภาพออกมั่งนี่ผมยังนึกภาพได้อยู่เลยนะเอาค้อนมาทุบทุบแล้วก็ให้อยู่ในนั้นน่ะทุบอยู่ในนั้นนะครับเหมือนทำขนมตุบตับตุบตับอ่ะทุบจนเป็นก้อน เป็นก้อนเสร็จทุบแล้วก็แผ่ลงมาให้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเสร็จก็ทุบมุมอีกลงพยัญเพิ่มเติมแล้วก็ทุบมุมนะพลีแล้วก็ทุบมุมแต่ละยันแต่ละมุมแต่ละมุมเนี่ยทุบจนเป็นก้อนอีกเป็นก้อนแล้วก็มาหลอมอีกผสมกับตะกั่วเก่าอีกตะกรุดเก่าอีกแล้วก็มาทุบอีกโอ้โหสนุกมากได้มาอะไรเป็นอะไรรู้ไหมฮะได้มาเป็นก้อนตะกั่ว ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกเป็นแผ่นมั่งเป็นก้อนมั่งนะก็เอาส่วนเนี้ยมาทุบกับตะกรุดที่ครูบาอาจารย์จะสร้างเนี่ยทำเป็นลงถมไปเรื่อยๆแบบนี้โอ้โหสนุกมาก่อนสนุกมากลูกพี่ผมเนี่ยเป็นลูกพี่นะชอบไอ้ลูกน้องนี่ก็ชอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นลูกพี่ชอบลูกน้องชอบเนี่ยแม่ลูกน้องทำเกินหน้าที่อ่ะมันว่างเมื่อไหร่มันทุบมันถมมันทุบตะกั่วเมื่อนั้นเนี่ยมันสนุกมากสมัยก่อนนะครับดังนั้นวัตถุมงคลที่เป็นตะกรุดเป็นแผ่นตะกั่วเป็นตะกั่วที่บอกว่าลงถมเนี่ยโอ้โหใช้กรรมวิธีแบบนี้ทั้งนั้นเลยไม่รู้หลวงปู่หลวงพ่อองค์เก่าองค์แก่วัดหนงวัดไหนเนี่ยเอามาทุบหมด ขอพลีให้ท่านจารพยันแล้วก็ขอพลีนะแล้วก็เอามาหลอมบ้างเอามาทุบบ้างผสมกับตะกั่วเก่าบ้างตะกั่วใหม่บ้างตะกั่วที่ใช้เป็นประจำก็จะเป็นตะกั่วที่เป็นตะกั่วปิดปากถุงเงินของแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะมีไอ้ แผ่นตะกั่วนะเป็นแผ่นตะกั่วปิดปากถุงเงินเนี่ยโอ้โหผมชอบมากเก็บสะสมบางแผ่นนะมีต่อโค้ดตากระทรวงการคลังนกวายุภักษ์ก็มีบางแผ่นเป็นอันเล็กๆเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะก็มีแล้วก็ที่ต่อโค้ดเราก็จะมาแยกไว้แล้วบางอันก็มาผสมสร้างแล้วอีกอันหนึ่งก็คือตะกั่วอวนอวนเนี่ย แหมผมเล่าเกินไปนะเอาเล่าไหนๆเล่าแล้วตะกั่วอวนเนี่ยมันมี2อย่างนะครับคืออวนล้างตะกั่วอวนล้างชาวประมงเขาทิ้งไว้ตามชายหาดตามอะไรแบบเนี้ยครับ อวนมันเปื่อยมันยุ่ยแล้วแต่ถ้าว่าไอ้อวนล้างเนี่ยมีปลาเข้ามาติด เข้ามาตายในนั้นน่ะโหนี่ของมหาลาภของทางเมตตาอย่างที่สุดก็คุณคิดดูดิท้องทะเลนี่กว้างใหญ่ไพศาลมากกว้างใหญ่ไพศาลกว่าพื้นดินที่เราอยู่อีกนะครับแล้วก็ปลาจำเพาะเนี่ยมันก็จะว่ายได้ทั่วนะทะเลน้ำลงน้ำลึกอะไรไปได้หมดแต่จำเพาะมันจะต้องมาติดในตะกั่วอวนล้างเนี่ยโอ้โหเป็นมหาลาภมาก ถามว่ามีเยอะไหมผมมีนะผมบอกเลยผมมีแล้วก็เยอะพอสมควรด้วยเหตุว่า แหมด้วยเหตุว่าเล่าแล้วก็เล่าเลยแล้วกันแม่บ้านเนี่ยคือในครอบครัวของแม่บ้านเนี่ยทำประมงทำเรือประมงนะเป็นไต้กงเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ของพวกนี้มาเยอะเลยแล้วอีกอันนึงก็เป็นตะกั่วแบบที่เขาเรียกว่าเนื้อชินเนี่ยนะเป็นเนื้อชินสังควานอนเป็นเนื้อชินที่มีความหนาเป็นตะกั่วชนิดหนึ่งแต่ถ้าว่ามีความหนามีความแข็งเหมือนกันนะสามารถเอามาขึ้นรูปได้นะก็เอาของพวกนี้ผมชอบเก็บสะสมของพวกนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ คือเราชอบของเก่าแบบนี้ชอบวิชาอาถรรพ์ต่างๆก็ชอบเก็บพวกนี้พอถึงวันเก็บมากๆเข้ามากๆเข้าถึงวันหนึ่งได้ใช้จริงๆได้เอาไปถวายครูบาอาจารย์ท่านก็โอ้โหบางองค์นี่ท่านรู้วิชานี่ท่านชอบ แล้วเราก็ชอบแล้วลูกน้องเราเนี่ยเราไปแพร่ความคิดแบบนี้นะโอ้ยเราไปคุยให้ฟังทุกวันลูกน้องก็ชอบตามในคราวนี้ง่ายเลยอ้าวผมเล่าเกินเลยไปเยอะเลยทีนี้ก็จะกลับเข้ามาถึงตะกรุดเทพรำลึกหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินเป็นตะกรุดซึ่งมีพระพุทธคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างแรงอย่างที่สุดเลยทีเดียวนะครับคู่กันกับเทพรัญจวนเทพรำลึกเทพลำจวนของหลวงพ่อทรงเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครในแผ่นดินตะกรุดนี้ถ้าจะใช้นะถ้าจะใช้คุณก็ใช้ด้วยความรับผิดชอบถ้าติดตัวเป็นเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้ดีทีเดียวแล้วเมตตามหาเสน่ห์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เพียงเฉพาะมาตุคามไม่ใช่ความรักกันระหว่างชายหญิงหญิงชายหรือว่าหญิงหญิงชายชายไม่ใช่ เป็นความรักที่แผ่ไพศาลออกไป เป็นความรักที่มีผลในการเกื้อกูล หนุนชีวิตอย่างเช่นเป็นความรักที่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเมตตารักใคร่นี่หนุนชีวิตไหมล่ะครับเป็นความรักที่ คู่ธุรกิจการค้าคู่หุ้นส่วนบริษัทเนี่ยให้ความรักใคร่เนี่ยเป็นการรักแบบ ช่วยอุดหนุนจุนเจือในชีวิตเรียกได้ว่าสมัยโบราณเขาจะบอกว่าแม้นสบตาหญิงชายใดแม้นสบตาหญิงชายใดก็หลงไหลเมตตามหาธิคุณนี่ว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียวครับตะกรุดเทพรำลึกหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินของดีจริงๆที่ผมนำมาให้ท่านได้รับรู้รับทราบและเป็นของขลังประจำคลิปนี้ครับ อ้าวของดีอย่างนี้คุณอยากจะได้ตะกรุดเทพรำลึกหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินคุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามกันได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบลงเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ